500 ชาติ กุณฑกปูวชาดก ชาดกว่าด้วยเทวดากับขนมรำข้าว การให้เป็นทั้งกุศโลบายและวิถีแห่งการฝึกจิตใจให้เกิดความสมดุล เป็นการคลี่คลายความตระหนี่ที่ติดตรึงอยู่ภายในจิตใจที่ขาดแคลน ยิ่งขาดแคลนยิ่งตระหนี่ ในสมัยพุทธกาล พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระนครสาวัตถี ทรงปรารภมหาทุคคตบุรุษ หมายถึงผู้เข็ญใจอย่างหนัก ตรัสพระธรรมเทศนาเรื่อง กุณฑกปูวชาดก เรื่องราวของคนทุกเข็ญที่ถวายขนมรำข้าวให้แก่ผู้ที่ควรถวาย สามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างสุดคาดเดา ทรงตรัสพระคาถาว่า ยะถันโนปุริโสโหติ ในพระนครสาวัตถี บางครั้งสกุลเพียงสกุลเดียวเท่านั้น ถวายทานแต่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข บางครั้ง 3-4 ตระกูลรวมกัน บางครั้งด้วยความร่วมมือกันเป็นคณะ บางครั้งด้วยความร่วมใจกันของผู้ที่อยู่ร่วมถนน บางครั้งรวมคนที่มีฉันทะความพอใจหมดทั้งเมือง ถวายทานแต่พระสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุข
ดูเถอะแม่หนู วันนี้พวกเราที่อาศัยย่านถนนเดียวกัน รวมตัวกันถวายภัตตาหารแด่เหล่าภิกษุสงฆ์ ยายรู้สึกปลื้มปิติมากที่มีโอกาสได้เห็นเลยนะ
จ้าท่านยาย นานๆครั้งถึงจะทำอย่างนี้กันได้ พากันอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วทุกคนเลย
ในครั้งนั้นได้มีการจัดวิถีภัตตะ คือการถวายภัตตาหารของผู้ที่อยู่ร่วมถนนกันขึ้น ผู้คนต่างกล่าวเชิญชวนกันว่า
เชิญท่านทั้งหลายมาถวายข้าวยาคู นำของขบเคี้ยวมาถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประมุขกันเถิด
ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เตรียมของถวายให้พร้อม เพราะผู้คนมากมายจะได้ทำบุญทั่วถึงกัน เอ้าเร็วๆมาทางนี้ยาย หนูพายายมาทางนี้
เวลานั้นมีลูกจ้างของคนหนึ่งเป็นมหาทุคคตบุรุษ หมายถึงเป็นคนยากจนมาก ได้ยินเสียงชวนทำบุญอยู่ในถนนนั้น คิดว่า
เราไม่อาจถวายข้าวยาคูได้ แต่ของขบเคี้ยวพอจัดถวายได้ เราจักถวายขนมนี้แด่พระพุทธเจ้า ไปทำขนมดีกว่า
จากนั้นเขาก็นวดรำชนิดละเอียดให้ชุ่มด้วยน้ำห่อด้วยใบรักแล้วเผาในกองเถ้าแล้วไปยืนรออยู่ใกล้ๆพระพุทธองค์ พอพระพุทธองค์ตรัสว่า พวกท่านจงนำของขบเคี้ยวมาถวายแด่สงฆ์เถิด พระพุทธองค์เสด็จมาถึงทรงตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาตมาสนทนากันเรื่องมหาทุคตบุรุษ พระพุทธเจ้าข้า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เราไม่รังเกียจบริโภคขนมรำของเขา ถึงครั้งที่เป็นรุกขเทวดาในกาลก่อน ก็เคยบริโภคเหมือนกัน ในครั้งนั้นเขาก็อาศัยเราได้ตำแหน่งเศรษฐีเหมือนกัน จากนั้นได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกให้เหล่าภิกษุฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นเทวดาสถิตณต้นละหุ่งต้นหนึ่ง ครั้งนั้นผู้คนในหมู่บ้านพากันยึดเอารุกขเทวดาเป็นมงคล เมื่อถึงงานมหรสพคราวหนึ่งคนทั้งหลายต่างพากันกระทำพลีกรรมแก่รุกครั้นบอกแล้วพระโพธิสัตว์ก็อันตรธานไป เขาได้กระทำตามนั้น พระราชาก็ทรงโปรดปรานประทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขา เขาได้อาศัยพระโพธิสัตว์ถึงสมบัติอันใหญ่หลวงแล้วไปตามยถากรรม พระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขตบุรุษในครั้งนั้นมาเป็นทุกขตบุรุษในครั้งนี้ ส่วนเทวดาผู้สิงอยู่ณต้นละหุ่งได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แหละ